7 วัน 21 มื้อกลับมาแล้วครับ
ยายหยาผู้ช่วยพี่โค้ดค่ะ
อ้าวคราวนี้เป็นคิวของน้องหยาผู้ช่วย2และเมนูก็คือ
กินยำ7 วัน 21 มื้อนั่นเอง
เลือกยำเลยเหรอใจถึงนะ
คนที่จะมาทำภารกิจกินยำ7วัน21มื้อในครั้งนี้ นั่นก็คือน้องยะหยาผู้ช่วยพี่โค้ดนั่นเอง
ที่เลือกยำเนี่ยเพราะว่านอกจากเป็นหนึ่งในเมนูโปรดแล้วคือเราอะชอบกินยำมาก
ของ basic ที่แบบคิดขึ้นมาก่อนเลยก็คือยำ มาลุ้นกันว่า challenge เนี่ยจะจบยังไงจะสำเร็จไหม
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
วันที่1มื้อที่1
มื้อที่1วันที่1ค่ะวันนี้เราสั่งเป็นร้านยำอีเปียมานะคะ
โอ้โหเจ้าแรกก็ดุเดือดแล้วนะฮะ
เปิดประเดิมมื้อแรกด้วยการกินในห้องพี่โค้ดนะคะ
ข้างนอกคนเยอะก็เลยหลีกหนีมานี่แป๊บนึงห้องครัวก็เต็มสตูขาวก็เต็ม
อันนี้พูดหรือบ่น
ทุกคนดูข้าวคั่วดิข้าวคั่วเยอะมากๆ
คนกินยำทุกคนต้องตายอย่างนี้ป่ะ
โอ้โหก็คือยำนัวได้ใจโอ้ my god ทุกคน คือมีรสเปรี้ยวให้เราสัมผัสได้หลังจากนั้นก็ยังมีความเผ็ดความนัวลามมาอร่อยมาก
นี่ ฤดูเผ็ดนี่ <laughs> ฤดูเผ็ดนะอาหมวย
หมดแล้วทุกคน
วันที่1มื้อที่2
มื้อที่2วันที่1นะคะมาฝากท้องกับยำมะม่วงโดยพี่กระตัง
อย่างนี้ก็ดีนี่เพราะเรายำนี่ก็กว้างเหมือนกันนะพอคิดไปคิดมาผลไม้ก็ได้ก็ยำเหมือนกัน
เราก็คือจะใช้น้ำยำเดิมเป็นยำอีเปีย
จี๊ดจ๊าดมากทางนี้ก็เริ่มน้ำลายสอแล้วสิ
เอาล่ะ
จะให้หั่นเป็นชิ้นให้เฉยๆ เปรี้ยว
ได้อยู่
มันจำแหม7 วันมันจะไดเอทเอานะหยาโอ้โห
คำสุดท้ายทุกคน หมดแล้ว
วันที่1มื้อที่3แล้วนะ
วันที่1มื้อที่3ค่ะสั่งมาจากร้านอยากโดนยำชิมนะคะ
อ๋อมันมีเส้นด้วยนี่หว่าใช่
ลวกมาม่าดีมากทุกคน
เดี๋ยวนี้ยำมัน advance นะมาม่าวุ้นเส้นเซี่ยงไฮ้ เยอะเส้นบุกเนี่ยเยอะแยะมากมาย
น้ำยำเขาดีมากทุกคนตอนแรกคิดว่าเปรี้ยวไปใช่ปะแต่ว่าแบบพอกินไปกินมาแล้วมันโอเคเลยดี
วันที่2มื้อที่1เริ่มกันต่อเลย
วันที่ 2มื้อที่1
น้องแมวน่ารัก อย่าเลี้ยงแมว
วันนี้กินยำเส้นแก้วตีนไก่จากร้านอยากโดนยำ อร่อย น้ำยำอร่อยเหมือนเดิมเราสั่งน้ำยำมาเหมือนเดิมนะ
เอาแมวมาถ่ายงานก็จะมีอาการนี้นะฮะ เส้นแก้วตีนไก่โอ้โหคอมโบ สนุกสนาน
เอา ทำไมทำหน้าอย่างนั้นเล่าน้องหยา
เยอะเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับมื้อเช้าทุกคนรู้สึกกินไปเยอะแล้วอะแต่ว่าเราจะยอมแพ้ไม่ได้
ไม่ต้องหมดก็ได้
ภารกิจนี้จะแพ้ไม่ได้นะน้องหยา สู้ๆ
หมดแล้วทุกคน
วันที่2มื้อที่2
มื้อที่2วันที่2ค่ะวันนี้มาที่ดูดีสยาม
โอ้ยดูดีอ๋อ
เพื่อนออกชวนออกมากินข้าวกันก็เลยมาลองกินยำที่ร้านนี้
อายอายอาย เห็นยังว่าเขากินยำเจ็บเยือดมือ เอาบ้างไหมเราเอาบ้างไหม <laughs> เดี๋ยวหาดู
วันที่2มื้อที่3
วันที่2มื้อที่3ค่ะยำปลากระป๋อง
โอ้ยคลาสสิกยำปลากระป๋องคลาสสิก
หลังจากที่บอกแม่ไปว่าจะทำ challenge 7 วัน 21 มื้อต้องโทรไปขอสูตรแม่ว่าแม่ใส่อะไรยังไงเท่าไหร่เพราะว่า แม่ทำให้ก็คืออร่อยที่สุด
ยำปลาป๋องนี่บอกก่อนถ้าเป็นพี่นี่คือเส้นไวๆแล้วก็ข้าวนี่โอ้โหไม่กินมานานแล้วคิดถึงเหมือนจัดสักมื้อดีกว่า
เสร็จสิ้นวันที่2มื้อที่3ยังอร่อยอยู่ครับ
วันที่3มื้อที่1
วันที่3มื้อที่1นะคะ จะทำยำปลากระป๋องกินกัน
เมื่อกี้คือมือหยาป่ะ เฮ้ยทำกับข้าวเป็นนะเฮ้ยทำกับข้าวเป็นนะ พี่ดูเขาทำกับข้าวเป็นนะคนเนี้ย
กินยำมา2วันแล้วไม่รู้ว่าน้องหยาจะเป็นยังไงบ้าง
ขับถ่ายมากกว่าปกตินิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้มีอาการแบบท้องเสียหรืออะไรนะคิดว่าน่าจะทำสำเร็จ
วันที่3มื้อที่2
วันที่3มื้อที่2ค่ะวันนี้ทำยำไข่เป็ดยางมะตูมกินเองค่ะพอเป็นภูมิแพ้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากอาหารเท่าไหร่ มันจามตลอด
โอ้สงสารน้องหยานะครับคุณผู้ดูแต่ภารกิจก็ยังต้องทำต่อไปสู้ๆนะครับน้องหยา
หาอะไรดูดีกว่า
ก็โปรโมทรายการเปล่าไม่ใช่เลยนะอยากดูลุงไนท์เฉยๆ ขอโทษนะพอดแคสต์พอลุงไนท์มาคนดูเต็มเลยของพี่ไม่มีใครมานะ แล้วความตลกกันเลยป่ะหลังจากวันนั้นพี่ก็เปิดทวิตตามไปดูลุงไนท์ต่อ
คำสุดท้ายแล้วตอนแรกคิดว่า จะอิ่มไหมวะแต่คือไข่3ฟองก็คืออิ่มเหมือนกันนะทุกคน
วันที่3มื้อที่3
วันที่3มื้อที่3ค่ะคราวนี้มีบทเรียนมาจากตอนกลางวันแล้วว่าน้ำยำน้อยเกินไปคราวนี้ก็คือทำน้ำยำมากขึ้นกว่าเดิมแหละ
อันนี้ดูดีมาก
กินไข่2มื้อคอเลสเตอรอลจะขึ้นไหมเนี่ยแต่ว่ายำไข่เป็ดอร่อยจริงๆแบบ texture ไข่เป็ดอะเนาะ
น้องหยาก็กินยำมา3วันแล้วเบื่อยำยังนะน้องหยา
เอาจริงๆคือยังไม่เบื่อยำนะแต่ว่ามันเป็นแนวคิดไม่ออกมากกว่าว่าจะกินยำอะไรดี
เข้าสู่วันที่4มื้อที่1
ดูอันนี้มาเยี่ยมที่ GTS
นี่คือข้าวสวัสดิการของที่นี่
พี่โค้ดกินแซ่บมาก
อันนี้ถือเป็นยำไหม
คั่วกลิ้ง
ไม่เป็น กินไม่ได้
ยำมาม่าหมูสามชั้นแล้วก็เพิ่มไข่แดงเค็มกับ
เหมือนกดมื้อ GDH มาแล้วมาลงกับมื้อตัวเองอ่ะโอ้โหเอ็นดูนะไปดูได้นะครับไปออฟฟิศ
ข้าวโพดด้วยฮะ
GDH มา
หมดแล้ว
วันที่ 4 มื้อที่ 2
มื้อที่2วันที่4ค่ะ กลับมาทำยำไข่เป็ดอีกแล้ว ไข่เป็ดอร่อยจริงๆทุกคนเราทำน้ำยำได้เองอ่ะมันแบบคุมรสมือได้ไม่ให้มันแบบแสบท้อง
ไข่เป็ดอร่อยจริงๆแล้วก็อีกสูตรหนึ่งอยากให้ลองเอาไข่เป็ดกับไข่ไก่ผสมกันอันนี้ก็ work เหมือนกัน ทำได้หลายอย่าง
คำสุดท้ายครับ เปรี้ยว
วันที่ 4 มื้อที่ 3
วันที่4มื้อที่3ค่ะ
โอ้คลาสสิกแล้ว
ทำยำปลากระป๋องกินเป็นคนชอบกินอะไรเดิมๆก็เลยยังรู้สึกว่ามันอิ่มนะทุกคนปลากระป๋อง1กระป๋องค่ะ
อยาก ซอยหอมแดงเพิ่มไปสัก18หัว
ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้ว สู้ๆนะน้องหยา
คำสุดท้ายแล้ว
แจ๋ว
วันที่ 5 มื้อที่ 1
วันที่5มื้อที่1ค่ะ วันนี้กินยำเส้นแก้ว
5มื้อที่ 1 อุ้ย 12มื้อแล้วเหรอ
สุดยอดมากน้องหยา ดูเหมือนจะชอบกินยำจริงๆนะเนี่ย
หมูยอคือใหญ่มากค่ะ
วันที่ 5 มื้อที่ 2
วันที่5มื้อที่2ค่ะ
นี่แอบกินห้องพอดแคสต์นี่
วันนี้มาแอบกินที่กองถ่ายโค้ดดี้ฟาร์ม
อ้าว โต๊ะพอดแคสต์นะฮะรายการยายคือโต๊ะกินข้าวของทีมงานส่วนโต๊ะพี่ป๊อปนะฮะ <laughs> แล้วโต๊ะอิซากายะไม่มีคนใช้
วันนี้เป็นยำมะม่วงปลากรอบของร้านน้ำยำเหมือนเดิมเพราะน้ำยำเขาอร่อยมากบอกว่าให้มาเยอะมากอ่ะนี่คิดว่าอาจจะต้องแบ่งเป็น2มื้อ ดูให้มะม่วงชิ้นใหญ่มากทุกคน เห็นไหมนะ มะม่วงชิ้นใหญ่มาก อืม อืม อืมอร่อยอ่ะคิดถึงร้านยำแบบข้างโรงเรียนอ่ะที่ขายยำมะม่วงปลากรอบอย่างเงี้ยอุ้ย น้ำลายแตกเลยอ่ะ แบบ มันแซ่บมากจริงทุกคน
อย่าว่าแต่น้องหยาน้ำลายแตกเลย พี่ก็น้ำลายสอไม่ไหว เฮ้ยขอกินหน่อยได้ไหม
วันที่5มื้อที่2ขอพักไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานแล้ว
วันที่ 5 มื้อที่ 3
วันที่5มื้อที่3ค่ะ นี่ น้ำยำเข้าไปในเส้นมะม่วงหมดแล้วปลากรอบไม่กรอบแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร ถึงแม้ปลาจะไม่กรอบแล้ว ยำของเขาก็ยังรสชาติดีเหมือนเดิม
พูดตรงๆเลย
เร็วๆกันไหมจะคำสุดท้ายแล้วทุกคนรอด้วย ทุกคนจะออกจากสตูกันแล้วอ่ะ
น้องเล็กโดนไล่เพราะว่าเวลาเสร็จต้องรอปิดสตูพร้อมกันนะฮะ
หมดหมดหมดทุกคนหมดวันนี้ไปก่อนทุกคนรออยู่
วันที่ 6 มื้อที่ 1
วันที่6มื้อที่1แล้วค่ะ
ปกติจะมาในลุคแบบหูฟังสามการ์ตูนอนิเมะวันนี้มาในลุคแบบหน้าปกเบาๆอ้าวสวยโอ้ยขนตา
วันนี้ก็เลย cheer up ตัวเองหน่อยด้วยของโปรดก็คือยำแซลมอนแล้วก็มีกุ้งสดหอยนางรมเดี๋ยวชิมให้ดู วันนี้ก็คือสั่งใส่ปลาร้าด้วย ดูเนื้อดิ แซลมอนอ่ะ อร่อยมากรู้สึกกับหอมเจียวคือดีมากน้ำยำแบบน้ำยำดีมากเป็นปลาร้าที่นัว หอยนางรมหวานมากคือมื้ออื่นๆอ่ะเราก็พยายามแบบไม่กินของสดใช่ไหมจะได้แบบ save ท้องแต่มื้อนี้ขอหน่อยเหอะไม่ไหวจริงๆ
กุ้งดิบแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะ ขอโทษนะใครดูตัวนี้อยู่น้ำลายแตกแบบผมแพ้
กุ้งเด้งมาก
มื้อนี้ต้องให้รางวัลตัวเองหน่อย สั่งเมนูยำของโปรดแบบจัดเต็ม
หอมเจียวกระเทียมเจียวก็คือได้หมด ถูกต้องหมด
พอได้กินของโปรด หน้าตาก็ดู enjoy สุดๆ วันที่ 6 มื้อที่ 2
วันที่6มื้อที่2ค่ะ วันนี้กินร้านลาบเป็ดปลาเผาบายเฮียน็อตสั่งยำกุ้งซ่าวาซาบิมา
กุ้งสองมื้อเลยเหรอติดกัน
เช็คงาน ก็คือเช็คงาน
ไอ้ผู้ชายข้างหลังทำอะไรเดินเช็คงานอ๋อเดินเช็คงานนี่ดูตั้งใจทำงานไหม
พี่โค้ดเดินเช็คงาน เขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่ได้เข้มปี๊ดขึ้นขนาดนี้ยังได้รสวาซาบิกับได้กลิ่นวาซาบิขึ้นมาแบบไม่ได้แรงอ่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินวาซาบิอ่ะก็กินได้ คำสุดท้ายแล้วทุกคน
ว้าวกุ้งฉ่ำ
มาบิวมาบิว
ฮะ
ศิษย์รุ่นพี่มาบิวศิษย์รุ่นน้อง
ลูกค้ายากดไหลย้อน
ลูกค้าประกันชีวิต ลูกค้าตรวจสุขภาพฟรีของโรงพยาบาล จริงๆ ลูกค้าที่เป็นร้านยำยังเข้าได้เลยนะคะ
ได้อยู่
วันที่ 6 มื้อที่ 3
วันที่6มื้อที่3ค่ะ ใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้ววันนี้สั่งเป็นยำหอยแครงยำหอยแครงปลาร้า จากร้านตำยำยั่ว
ถ้าคนต่างชาติอะดูคลิปเนี้ย เขาจะงงวัฒนธรรมการกินของเราไหมเดี๋ยวกุ้งดิบเดี๋ยวหอยแครงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กฝรั่งงงนะ
แล้วหอยแครงแบบไม่ได้สุกเกินไปอะทุกคนน่ากินมากหอยหนึ่งน้ำยำหนึ่งแล้วก็หอมหนึ่ง หอยหวาน ดีอ่ะ อร่อยมากเลย
คุณผู้ดูน้ำลายสอเหมือนกันไหมครับ ไปซื้อยำแล้วมากินเป็นเพื่อนน้องหยาดีกว่า
นัวสุดๆ นี่คำสุดท้ายของ มื้อนี้นะคะ
และแล้วก็มาถึงวันที่ 7 มื้อที่ 1
วันที่7มื้อที่1ค่ะ วันนี้ทำยำปลากระป๋องกินอีกแล้วเพราะว่าแม่ส่งปลากระป๋องตาไก่มาให้กับที่บ้าน
โอ้ย โอ้ย ยำปลากระป๋องตาไก่
ยี่ห้อนี้ก็คือที่บ้านชอบกินมาก
ปลากระป๋องเขาได้นะครับ เฮ้ยปลากระป๋องมันดีจริง
เนื้อปลาคือแน่นมากเต็มปากเต็มคำสุดๆ
โอ้ของดี
คือที่เห็นกินยำปลากระป๋องบ่อยอะ
ส่วนหนึ่งอ่ะก็เพราะชอบนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อยู่ท้อง
ไทยกับแมวเขาต้องอย่างงี้เนาะทำใจ
ถ้าไม่อยากกินแบบหนักๆกลางคืนนะ
แต่เชื่อไหมคนเราเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเนี่ยรู้เลยนะอย่างอย่าได้เห็นหน้าจะรู้ได้เป็นคนเลี้ยงแมว
หมด
วันที่ 7 มื้อที่ 2
วันที่7มื้อที่2แล้วค่ะ สั่งยำไก่แซ่บมากิน พริกเยอะมาก ดูเผ็ดอะดูแบบดูแซ่บจริงๆอะเป็นยำไก่แซ่บของจริงอะ แซ่บจริงแซ่บจริงค่ะกินไม่โดนพริกนะเนี่ย จบมื้อที่2วันที่7ค่ะ
วันที่ 7 มื้อที่ 3 แล้ว
วันที่7มื้อที่3ค่ะ มื้อสุดท้ายแล้วทุกคน วันนี้สั่งเป็นยำแซลมอนปลาร้า
โอ้โห
มาจากร้านตำยำยั่ว
ดีว่ะ
มื้อสุดท้ายก็จัดปลาร้ากับให้รางวัลตัวเองเป็นแซลมอนสักหน่อยโอ้น่าอีมาก ชิมน้ำก่อน
นัว มะนาวได้แล้ว ที่นี่เขาแยกน้ำยำมาให้ด้วยนะทุกคน
อ๋อเหรอ
คำแรกไหนดูสิ แซลมอนดีมาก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  happy อ่ะ แล้วกินกับหอมก็คือที่สุด ไม่คาวเลย
มาถึงมื้อสุดท้ายทั้งทีก็ต้องให้รางวัลตัวเองซะหน่อย
คำสุดท้ายแล้วอ่ะ ยังอยากกินอยู่เลยอร่อยอ่ะ เรียบร้อย มื้อนี้ complete ครับ ดีใจอ่ะ ดีใจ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 มาก
หลังจากนี้กินยำได้อยู่ไหม
ๆ ได้แต่ว่าห่างกันสักพัก
ยังกินอยู่ไหมหลังจากนั้นได้กินไหม
<laughs> พักมา2 อาทิตย์แล้ว ไม่ไหวแล้ว
มื้อรางวัลเอาอะไร
คิงกิเมื่อวานอร่อยมากเลย
อาหารญี่ปุ่นใช่ไหม
อาหารญี่ปุ่น
ไปเดี๋ยวจัดให้ thank you นี่ผ่าน7 วันที่7 มื้อมาได้นะยอดเยี่ยมเลยอยากดูเมนูไหนอีกครับอยากให้ใครมาทำครับคลิปเราเวลาอยู่ในออฟฟิศ Good Day อ่ะคุณเดย์ใครคุณไปพอดแล้วคุณวงแดงเลยนะ ส่งมาคอมเมนต์ว่าเอาคนนี้อยากให้เขาได้ยินได้เพราะตอนนี้บอกก่อนฝั่งนี้เริ่มมีการเขย่าเซียมซีแล้ว
มื้อรางวัลค่ะทุกคน วันนี้มากินที่ร้านคิงกิ เพราะว่าอยากกินอันนี้มาก พาสต้าสาหร่ายเส้นสดที่อร่อยมากแล้วที่นี่เขาเป็นแบบ Japanese Progressive Dining มีซูชิ มีเนื้อ ก็คือเป็นทุกอย่างที่อยากกินระหว่างกินยำ ขอบคุณค่ะพี่โค้ชจะตั้งใจทำงานค่ะ